ขึ้นมากินเหยื่อ ใต้ไฟให้อยู่ครับ แมลง ขึ้นมากินแมงท้องไข่อองรองแองแรงละซุ่มหนึ่งมุดลงไปในดินแล้ว หาเงิน ทุนสร้างบ้านให้อยู่ครับสร้างห้องให้เพิ่นอยู่นะ เพิ่นล่ะ <laughs> เห็นคนตื่น ทางหมองแล้ว ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเฮาเว้าครับตกใจ ทางหมองพอรอไปเรื่อยลงไป ละละละเพิ่นนะ มันอ้วนนะ <laughs> มันอ้วนดินทราย ละเห็นแต่หัวละ เพราะคนนี้ก็ขึ้นมาอีก หายตัวแล้วหายตัวแล้ว คนนี้ก็ขึ้นมาอีก